ผู้ชมทุกท่านพบกับผมอีกแล้ว S Max นะครับแล้วก็อยู่กับน้องทิวนะครับเราเพิ่งเจอกันได้ไม่ถึง 5 นาทีนะครับเราพบกันโดยบังเอิญมากในด่าน
ถ่ายจริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่ถ่ายอยู่ถ่ายจริงนี่ทิวโอ้โหทิวมานี่ ทิวนี่เขาเป็นคนที่โหดมากใช่ไหมเขาเล่น
อะไรครับ
mod ไททันได้นี่เล่นมากี่ปีแล้วทิวเกมเนี้ย
เล่น ถ่ายครับ
มีท่านผู้ชมมากมายอยากจะเล่นกับผมนะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้า เฮ้ยไม่ใช่ตื่นเช้าแล้วก็นอนดึก อะไรวะพูดจาวกวนน่าจะนอนตอนเช้าตื่นตอนดึก โอเคด่านนี้ก็จะเป็นด่าน Forest ป่านะครับมากับ น้องทิวน้องทิวนี่อายุเท่าไหร่น้องทิว
อายุ 11ครับ
อ่ะ อายุ11นะครับป.5 ใช่ไหม
ครับ
เรียกได้ว่าฝีมือการฆ่าไททันนี่โหดมากนะครับ โหดกว่าผมซะอีก ปังนี่ มีดนี่ ต้องเปลี่ยนบ่อยแก๊สนี่เราใช้เปลืองมาก เป้าหมายในวันนี้เราจะมาฆ่าไอ้แก๊งเด็กปลาหินใช่ไหมไอ้ทรงผมโมฮอคอ่ะ
ครับ
มันจะเกิดใน wave ที่5นะครับตอนนี้ก็ wave ที่2อยู่ ต้องไล่ฆ่ามัน ให้หมดพวกนี้
ครับ
หาตามป่าก่อน
โอ้ย
หาไททันตามป่า
ตามว่าหาที่ท่านเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออ
ไอ้นี่เอ้า
ลืมไปจุดพลุไม่ได้
ทำไมตายทำไมตายครับอูทำไมตายครับอ
ลืม จุดพลุไม่ได้
ู
ลืมไปจุดพลุไม่ได้
อุตส่าห์บอก
กดระเบิดตุ้มตาย
ว่าโหด เรียบร้อยเอ้าทำไมเกิดได้เลยครับทำไมเกิดได้เลยครับ
ระเบิดตัวเอง เจอได้ครับ
นะ ทำไมครับ
สุดยอดครับ
มันเป็น mod ใช่ไหมโอ้ทำไมฆ่ามันไม่ตายวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าแก๊สพี่ใช้เปลืองมากเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องไปเติมแก๊สแล้วเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียว แต่ว่า map นี้น่ากลัวมากตอนกลางคืนมันโคตรน่ากลัวเลยไม่เหมือนตอนเช้านะ
ใช่
ตอนเช้ามันสว่างแล้วก็ แบบ มันดู งุ้งงิงงุ้งงิงนะ <laughs> ตอนนี้เรามากับ ส่วนผมเนี่ยจะแต่งตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรตีใหญ่นะดูจากหน้าตาแล้วก็หนวดเขาเนี่ย
มานี่เลยครับ
ตีใหญ่ชัดๆเลย
เจอที่ท่าน
ฮะไหน ไหนไหน
นี่ครับ
ไหนไหน
หน้านี่เลยหน้าผมเลย
อ๋ออยู่ไหนอะ หาก่อน
นี่ครับ
โอ้เจอแล้วโอ้โห
ดูชื่อ
มันทำอะไรเนี่ยไอหัวแดงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังโอ้เอ้า
<laughs> ไม่โดน
ไม่โดนเหรอเฮ้ย
อีกทุบเต็มๆไม่โดน
เราต้องฟิวเราต้องตัดขามันตัดขามันโอ้ล้มล้ม
ฆ่าตัวนี้
ล้ม เชือดอู้เชือดไม่ตายว่ะ ทำไมมันถึกอย่างนี้
ตัดขาให้ครับ
ตัดขาให้ดีมาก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 เราต้องประสานงานกันเป็นทีมแบบนี้ใช่แล้ว
มีตัด
ความโหดของเราต้องบรรลุ
สามอยู่ครับ
เราต้องทำความโหดให้ถึงสูงสุดเขาเรียกว่าคอมโบใช่ไหม
สามอยู่ น่าจะถึงห้าครับ
คนหนึ่งสับคนหนึ่งทำนั่นทำนี่ เฮ้ยมันทำอะไรไอ้นี่มันทำอะไรเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไททันนี่มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยดูเพลินๆนะเฮ้ยเฮ้ยโดนจับเหรอเอ้าไม่อู้
ไม่ได้หมด
ช่วยไปแล้ว wave ที่3แล้วตอนนี้เทียว
เหลืออีกสี่ตัวครับ
เหลืออีก4ตัวโอ้โห
ครับ
มืดๆนี่หามันยากนะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วโอ้โห
ไหนครับ
ไอ้นี่หน้าตาไม่พึงประสงค์ ฆ่ามัน
ตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
โอ้ยตัวปานกลางตัวนี้น่าจะแบบ ยังไงไม่รู้อะมานี่ดิ ตามหามันก่อนตอนนี้เหลือกี่ตัว2ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เหลือสองครับ
2ละไป บินหาเลยตอนนี้เฮ้ยเจอ2ตัวเลยเนี่ย รอดไปอย่างนี้ฟ้าบ
นี่ครับเจอครับ
เจอแล้วตัวนี้ขอไม่ แย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคนไม่ต้องแย่งกันโอ้โหไอ้นี่ตัวเล็กโอ้โหตัวเล็กยังไงดีฟันหน้าก่อนอันดับแรก เฮ้ยแก๊สจะหมดโอ้โหชิบหายแล้วเทียวแก๊สพี่จะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปเติมแก๊สก่อน โอ้โห ตายแล้วอยู่ไกลที่เติมแก๊สมาก เฮ้ยหมดเลยหมดเลยแก๊สหมดเลยตอนนี้
เออ ว่ากันเด้อไปไกลๆ
อุ้ยอุ้ยทำไมพี่พุ่งได้วะ เหมือนว่าจะมีลมอะไรวะลมอะไรเหลืองๆกดวิว 2ครั้ง
กด W สองครั้งดิ กด W สองครั้ง
กดไม่ได้แก๊สหมด <laughs> แก๊สแดงเลยตอนนี้ดาบก็หมดเหมือนกันเนี่ย เหมือนทิวจะแปลงร่างหรือเปล่าฮะ ใช่ไหม ทำไมมันเหลืองๆ
เปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนตัวเป็นตัวอะไรไหนมาดูดิโอ้โห
ปืนครับ
ปืนเหรอโอ้ยอย่างงี้มันโหดอะดิ ดีมากดีมากอย่างงี้เราสบายแล้วอย่างงี้ไหนไหนมาดูใกล้ๆดูโอ้โหไหนลงมา ไหนเป็นตัวยังไง นี่ทรงผมนี่
เก่งวะ
ทรงผมนี่ตัวนี่มันเป็นอย่างงี้ใช่ไหมตัวปืนไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ครับตัวปืนที่จริงเลยผมดำ
โอ้ยไม่อึ๊บโอ้โหรอดมาได้ ฟ้าบเรียบร้อยอย่างกับรีไว้อะท่าฟันน่ะ
เดี๋ยวยิงขาให้ครับ
ที่แท้ก็ตีเล็กครับตีเล็ก
ฟันนะ
มันกล้าดียังไงทำเรื่องแบบนี้ฮะ มันกล้าเหยียบคิดจะเหยียบอู้ทะลุหน้าโอ้โห
เที่ยวสี่ก็ห้า
ทะลุหน้าพังเลยโอ้อะไรจะโหดขนาดนั้นฮะเทียว ทำไมทิวทำเรื่องแบบนี้วะเนี่ย
ยกที่สี่ครับ
ฮะ wave ที่4แล้ว
ยกที่สี่เลย
เฮ้ยไม่ค่ายนี่ได้ไป wave ที่5แล้วเนี่ยเร็วดิเนี่ยไอ้แก๊งเด็กปลาหินเนี่ยพี่แค้นมันมากนะเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว เนี่ย
ฆ่าบ่อยแล้วไม่แค้นหรอก
เหรอโอ้พี่โดนมันฆ่าตายไม่เคยฆ่ามันได้เลย
ระวังโดนปืนนะครับ เดี๋ยวยิงขา
อย่าพี่เองอู้อย่ายิงดิ มันยิงกันได้ใช่ไหม เฮ้ยมาแก๊งเด็กปลาหินมาแล้วแก๊งเด็กปลาหินมาแล้วมาเร็วเร็วเร็ว
ใช่ครับแต่ มีหนึ่งตัวครับ
มีหนึ่งตัวไอเห็นไหมมันปลาหินเห็นไหมหาตัวไม่เจอดินั่น มันปลาหินแล้วนี่ไงไอหัวแดงเนี่ยไอหัวแดงเนี่ยนั่นแหละมันยิงขาไม่ให้ล้มยิงขาไม่ให้ล้มเร็วเร็วพี่จัดการมันเอง
โอ้โห
เอาโอ้ที่ไปฆ่ามันทำไมพี่โอ้พี่อยากจะฆ่ามันมากเลยไอ้นี่มันหลายครั้งแล้วไม่ใช่อะไร
นกเลยครับ
เฮ้ยชุบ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 เฮ้ย มันยังแสบตาอยู่ไอ้นั่น
แต่ตัวให้ครับ
ทำอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  เฮ้ยโอ้โหอะไรจะต่อยขนาดนั้นเออดีดีดีเอาไอ้นี่ดิเตะโอ้โหทำไมเตะวืดอ่ะทำไมเตะว่าวอ่ะเทียวเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเตะดิอู้หัวขาดโอ้โห ทำไมเตะโหดร้ายขนาดนั้น
เตะตัวใหญ่ก็ได้
เออเอาดิเอาดิเอาเตะตัวใหญ่ดิทิวเตะตัวใหญ่ดิโอ้โหหัวขาดเท่ โคตรโหดอ่ะ ไหนไหนตามติดชีวิตน้องทิวครับตอนนี้เขากำลังไล่เตะไททันอย่างกับมวยไทย โอ้เลือดกระจุยตรงนั้นนะใช่แน่ อือหืออือหือ เรียบง่ายแล้วตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราดูอย่างเดียว มาเราตามติดชีวิต ดูอย่างเดียว ไหนเออโอ้โหชุดใหม่เกิดแล้ว ชุดใหม่เกิดแล้วชุดใหม่เกิดแล้ว
ยกที่7เนาะ
ยกที่7เริ่มได้เม้งปาก
ไปไหนเนาะ
อือหือ รู้สึกว่าจะแหลกๆนะเนี่ยทำไมแหลกๆวะเนี่ย
ไม่รู้ แต่ผมไม่แหลกเลย
ฟ้าบเรียบร้อยอย่าต่อยพี่โอ้โหเดี๋ยวพี่ตาย
ไม่ใช่ตาย
เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนจับได้ทิวตัวนี้ตัวนี้เร็ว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 เฮ้อมันกินพี่แล้วโอ้ทิวเอ้ยเออเตะหัวมันนะพี่อยู่ในปากมันนั่นแหละทำไมทิวทำอย่างนี้โอ้ โห เอาข้าไปให้หมดทิวเร็วพี่จะได้เกิด อ๋อไอ้นี่แหละเออโอ้ทำไมโหดร้ายอย่างงี้วะไททันเอเลน เอาหมดแล้วหมดแล้วโอ้เหลือแต่ตัวแล้วตอนนี้เอาแปลงร่างได้ไหมเว้ยทุบโอ้โหเอา โอ้ทำไมตีถีบมันไปไกลขนาดนั้นวะ เดี๋ยวตามติดชีวิตทิวกัน
อยู่ไหนเนาะ
ไหนนี่เหรอ ไหนวะ โอเค
ช่วยหาไททันหน่อยเร็ว
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ โอ้ไททันอยู่ทางไหนเนาะนี่ มันเหลือตัวเดียวอะมันหายาก อยู่ไหนเอ้ยนี่นี่นี่ตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มืดซะด้วย
เนี่ยเนี่ยมานี่มานี่มานี่ดิ มาทางนี้เออทางนี้
เดี๋ยวผมรู้ไหมครับไม่มีป้ายชื่อ
ขวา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 หลังหลังข้างหลัง เดินตรงมา
หลัง
ไอหัวเหลืองๆเนี่ยตัวเล็กๆเตี้ยๆตัวน้อยๆโอ้โหวิ่งไปสักไกลเลยมานี่ โอ้โหขวา ตรงมาตรงมา
ขวา
เออซ้ายซ้ายนิดหน่อย ซ้ายดิซ้ายเออเจอมันแล้วใช่ไหม <laughs> ไอหัวเหลืองๆนี่เตะมันเลย
ไหน
นี่ไงโอ้โหอยู่จะแปะดังกันอยู่แล้วเออนั่นแหละ
แล้วก็จบ
วันหน้าเลยช็อตนี้
จะโชว์การปีนต้นไม้ตอนนี้
มัน ได้ทำการ
ดูการกระโดด
เหิมเกิมกับเรามันห้าวมากไอ้พวกนี้ มันเป็นพวกหำเปียกพวกนี้เฮ้ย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 
กระโดดสูงไหม
บางนี่มันเป็นบักหำบางนี่ ปั๊บเรียบร้อย เดี๋ยวพี่
น่าจะปรับเป็นตอนกลางวัน
ช่วงนี้พี่จะเคลียร์โหดๆซะหน่อยช่วงนี้ ตอนกลางวันมันจะเป็นไงตอนกลางวันมันจะดูสดใสกว่านะ
มันจะเห็นชัดดี
ฟ้าบมันจะเห็นชัดใช่ใช่
มันจะเห็นการกระโดดชัดดี
อ๋อ อู้โอ้โห
หมดเวลา
โอ้โหถีบมันไปขนาดนี้เลยเหรอ ตาย หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป
ก็ แปลงร่างไม่ โดดดีกว่าไป
อู้
โดดสูงสุดๆ
โดดสูง <laughs> โอ้ยไททัน โดดเหมือนไอ้
ขนาดกำแพง 50 เมตรโดดยังล้ำ
ใช่เหรอเหมือนไอ้จัมเปอร์โดดสูงกว่าจัมเปอร์อีกดิอย่างเงี้ย ชาร์ปเรียบร้อย
โดดอีกฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งยังได้ล้ำอีกซ้ำ
โอเค ชิบหายแล้วอย่างนั้นโอ้โห ตายแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว
โดดสูงกว่า ไปถึง
ไอ้นี่หน้าตายฟ้าบโอ้โหเป็นไงนี่ฟันจากข้างหน้า
ยกที่8
ยกที่แปดมาแล้ว
มี 3 ตัวทำไมมันน้อยหรือว่า
มันโหดหรือเปล่ามันโหดหรือเปล่าอ๋อหรือว่ามันเริ่มใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่ยกที่แปดก็เท่ากับนับหนึ่งใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยขอตัวนี้ยาเรียบร้อย
<laughs> เตะไม่โดน
มันตายแล้ว
นึกว่าเตะโดน เตะโดนแล้วฟันก่อน
อยู่ไหนวะ ไหนวะ หาไม่เจอเลย
นี่ไง
เฮ้ย
หนึ่ง
โอ้โหโผล่มาเต็มเลยรอบนี้12ตัวเฮ้ยเมื่อกี้มันให้เราพักยกใช่ไหมให้น้อยๆรอบนี้โผล่มา12ตัวอย่างหนักอ่ะ
เยอะสุดก็16
มาดิไอ
ลองสู้กับเอนนี่ดูดิ
เอโอ้โหแอนนี่จะโผล่มาไหมเนี่ยแอนนี่ ฮะ
ไม่ผู
ไม่โผล่
แต่ถ้าด่านเอนนี่นี่หนุกเลย
เฮ้ย
ปืนนี่แบบชิวๆอ่ะด่านเอนนี่
ใช่เหรอโหโอ้โห 789
ฆ่าได้แบบชิวๆ
โอ้โห
ฆ่าไททัน
แก๊สจะหมด เอ้ยไม่ใช่ใบมีดหมดละแก๊สยังไม่หมดเดี๋ยวต้องไป โหไททันเอเลนมาอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ขอไปเติมแก๊สก่อนตอนนี้
มาบ่อย
มาบอย โอมาบอยเบเบ เอ้ย
นี่ไง
เติมแก๊สก่อนแป๊บนึง โอ้โห
อยู่นี่อีกเนาะ
นี่ทิวเพิ่งตื่นหรือว่ายังไง
ตื่นตั้งแต่ตี 4
โอ้ดีดีดีตื่นมาทำอะไรตีสี่ฮะปิดเทอมใช่ไหม
ตื่นมาครับ
ตื่นมาทำอะไร
ตื่นมาดูทีวี
ตื่นมาดูทีวีอ๋อดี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  โอ้ตื่นมาดูทีวี <laughs> ตื่นมาดูอะไรติดรายการอะไรสักอย่างใช่ไหม ไม่ไม่ต้องไม่ใช่แน่ๆอ๋อ
ไม่ติด ดูไปงั้นๆ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
หมอไก่มาแล้ว
โอ้
เหลือหนึ่ง
โอ้ เมื่อกี้
ตายเหรอครับ
เดี๋ยวขอข้าวมันเอง
หลังผมเนี่ย หน้านี่แหละต่อยเอ๊ะเบ๊ะตาย
โอ้โหเอ้าทำไม
ทะลุ
เอ้า
<laughs> ต่อยแล้วทะลุ
โอ้ทำไมมันทำอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวผมจัดการผมจะต้องจัดการ
โอ้โหมันกันมันป้องกันได้เหมือนแอนนี่อ่ะ มันเอามือมันกันน่ะ โอเค
แต่อันนี่ป้องกันเทพกว่า
โอเค เออไอ้นี่มันโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ฝั่งไหนอะ
อ้ายโดดไม่พ้น พี่โดดได้นิดเดียว โอ้เอ้ามันตายเหรอ
จบ
โอ้โหจบง่ายเกิน โอ้รอบนี้มา14ตัวว่ะทำไมเหมือนไม่เห็นเลยวะ อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ผมเนี่ยเต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวอยู่ที่ผมเลย
โอ้โห โอ้โห พี่สองตัวเนี่ยไอ้หน้าชินจังเนี่ย
ช่วยหน่อยครับ
เดี๋ยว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 
หกตัวเต็มเลย
เฮ้ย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 ไม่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 
รอบ ด่าน
ป๊าบตัวแรกจัดไปแบบเบาๆชิวๆ
ชิวๆครับแกจับข้ามไม่ได้หรอก
ใช่มันไอ้พวกนี้มัน
ปืนแกจับ ตาย
ทำอะไรเราไม่ได้พวกนี้ ชึบโอ้โหเรียบร้อย เหลือ10ตัวแล้วโอ้โหนั่นมันฝูงหาพีโพ โอ้โหมากมาย
บอกแล้วเต็มเลยที่ผม
ไอ้มาดิมาดิมาดิ มาเลยมาเลยสปินไล่ลาว
นักโปในตำนาน
ฟันเรียบร้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรจะยิงขนาดนั้น เอา mod มาให้พี่ใช้บ้างดิ
ระวังโดนนะ
พี่ว่าพี่อัดคลิปแบบใช้ mod น่าจะมันมาก พี่ว่า จับโอ้โห ระวังนะระวังยิงโดนพี่นะ โอ้โห เหมือนจะยิงโดนพี่นะเมื่อกี้
ถ้าเอ็นด่านเอ็นยกก้อนหินนี่ก็จะต้องระมัดระวังห้ามโดนเอเลี่ยน
เฮ้ยโดนกัดหรือเปล่าโดนกัดหรือเปล่าโดนกัดหรือเปล่า โอ้ยโอ้ไปช่วยไม่ทัน โทษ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 เมื่อกี้จะไปช่วยอยู่แล้ว
เกิดใหม่ <laughs> ชิวๆ
ชิวๆแล้วนะเกิดเอาเกิดเอา ฆ่าเอาฆ่าเอา
แต่เกิดบ่อย
เกิดบ่อยครับ
ค่าก็ชิวๆเคยได้ค่าได้2,000
โอ้โห 2,000เลยเหรอ ป๊าบ
ที่จริงจะเอา 3,000
เรียบร้อย โอ้โห
เคยค่าแล้วเห็นคนได้หมื่นด้วย
โอ้โหก็มันใช้
เถื่อน
mod อะมันก็เลยเป็นหมื่นไง มันมี mod ฟันเป็นหมื่นอยู่นะ
หมดเลย
วุบแต่พี่ไม่ได้ใช้ mod อะไรเลยตอนนี้
อยากได้หมดที่มัน เป็นบอสอะ
เป็นบอส
ได้หมดที่มันเป็นเอ็นไฟอะ
ฮะ
ที่เอ็นแปลงร่างเป็นเอ็นไททันเอ็นใช่ไหมมันก็แปลงร่างเป็นไททันเอ็นนาวา
เออ มันมีด้วยเหรอ
แล้วก็เอ็นนี่ก็มี
มันจะโหดเกินไปแล้วนะ
เอ็นนี่ก็แปลงร่างเป็นเอ็นนี่
เอ็นนี่น้ำแข็งเหรอ
เอ็นนี่ก็ เป็นเอ็นนี่ที่เราสู้อ่ะ
เอ็นนี่ที่เราสู้อ๋อแปลงร่างเป็นเอ็นนี่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง มันเหลือ 2ตัวนี่หายากเนี่ยเราต้องฆ่ามันให้ได้มาเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว2ตัวเลยตอนนี้
ให้เราได้
อุ้ยโอ้ยชิตโอ้ชิตมันตบยุงใส่หน้าตัวเองมันบ้าหรือเปล่าเนี่ย
บ้าหรือ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นโอ้โหล้มต่อหน้าต่อตา
เปล่า
ตายแล้วโอ้โหตายแล้วโผล่มาต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ ไม่ให้ซุ่มให้เสียง
ที่12ครับ
เฮ้ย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 โอ้โห อะไรจะยิงขนาดนั้นทิว
น่าจะมียกอื่น
อือหือ
ยิงกดคลิกซ้ายก็ได้ครับมันก็แค่แบบเนี้ย
กดคลิกซ้ายก็ได้ อ๋อ ทำไมมันยิงรัวเป็น
แต่ถ้ากดคลิกขวาก็
ทำไมยิงรัวเป็น10กว่านัดอย่างนั้นฮะ <laughs> นี่เจอตีใหญ่ตีใหญ่มันต้องใช้ปืนดิตีใหญ่
แล้วก็ใช้ปืนแบบ
ตีใหญ่พี่ไม่ใช้ปืนอะดิตีใหญ่พี่ใช้ดาบธรรมดาปั๊บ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 
เคยใช้ปืนแล้วฆ่าเลยไหม
โอ้โหใช้ปืนไม่เคยพี่เคยไปเล่นโหมดปืน
ปืนแบบไม่โปรอ่ะ
พี่เลิกเล่นเลย
ปืนแบบไม่โปรอ่ะแล้วฆ่าได้
แบบไม่ปืนไม่ได้พี่เลิกเล่นเลยพี่เคยใช้ปืนแล้วมันนึกว่าเป็นสาย support มันทำอะไรไม่ได้เลยมันทำให้เจ็บตาได้อย่างเดียว
เขาฆ่าได้นะ
มันฆ่าได้เหรอ
ครับ แบบไม่โปรก็ฆ่าได้
ใช่เหรอพี่ไม่เคยทำได้พี่ก็เลยเลิกเล่นซะ มันเล่นรีไวยังไงง่ายกว่าอีก ง่ายๆ ใช้ skill สับหมุน spin ไล่ลาวควงฟันชับชับ
ง่ายเนาะ
ง่ายมากคลิกขวาทีเดียวตาย เติมแก๊สก่อนอันดับแรก แก๊สที่เปลืองเปลือง
อยากฆ่าเอ็นนี่ เคยฆ่า60 เมตรได้ไหม
โอ้โหไม่เคย
เขาเคย
ไปข้างหลังมันแล้วมันก็
<laughs> แล้วก็ยิงเลย
เหมือนว่า มันเป่าเราออกมาหรือว่าอะไรสักอย่าง
มันคือตด
มันคือตดใช่ไหมอู้แย่เลยคำนี้
ตดดอกอยู่
<laughs> มันตดให้เราปิวแย่มากเหลืองๆเลยใช่ไหม
ตดแล้วกำแพงเป็นรู
อู้มันเตะมันเตะกำแพงมันเตะนะ
เอ็นด่านเอ็นยกก้อนหินนะ เอ็นด่านเอ็นยกก้อนหินมาครับ
เหรอไอ้แม็ก
ไม่อะฮะว่าไงตั้ม
มันตั้ง
ฟาบ
ชื่อคลิปโคตรทุเรศเลย
ว่าไง ชื่อคลิปอะไร
ตั้งชื่อคลิปทุเรศจังวะ
ชื่อคลิปอะไรวะ
กูบอกมึงตั้งคลิปตกปลาเหี้ยมันจะดูดี้
โอ ไม่เอาหรอกเว้ยกูยังงงอยู่เลยอะไรของมันวะโอ้
ไปต่อวะต่อวะ
โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวเล่นไททันอยู่ตอนนี้กำลังมัน
ไอ้ท่านเหี้ยเอามาโหลดมั้งนี่
ไม่ต้องโหลดเล่นในเว็บโอ้โหเกมบนเว็บไม่รู้เหรอ
ตายแล้วไม่ได้ละ
เออ
ลาก่อย
โอ้มึงอย่าพูดเลยมึงยังเล่นตัวกินจุดอยู่เลย อากากอะ
ไม่
เกมกินจุดอะ
กูไม่เล่นไงกูเห็นมันคนมาเล่นกันกู
โธ่เกมกินจุดมาชวนกูเล่นกูไม่เล่นครับ อย่า ชวนกูไปเล่นเกมกินจุดมึงบ้าวะเนี่ยในเกมนี้มันยังจะดีกว่ามันก็เหมือนโหลดแหละเนี่ย ถึงมันเป็นเกมในเว็บแต่มันก็
เหรอ
high def 3D เว้ย
พันตีนเลยเฮียเกมเฮีย
เอ้า มึงล้มได้ไงวะแค่รอด
เอ้ยมึงอัดคลิปกันอยู่ปะเนี่ย
พี่ทิวไปฆ่าอัดอยู่อัดอยู่นี่ทิวไปฆ่ามันใช่ไหมเนี่ย โอ้โหพี่กำลังจะลอด
ครับ
วางดาบมันแล้วก็ฆ่ามัน
ไหนส่งไปส่งเว็บันี้กูจะไปเล่นมั่ง
คร บเรียบร้อย ไม่ต้องอยากเล่นกับพวกกูเลยไปไปไปไหนก็ไปไป
โอ้ยเฮียแม่งไล่เอาดีๆเอาดีๆอยากเล่น
ไป อยู่กับเมียมึงเลยไป
ไป
นะ
โอ้
มันไปนอนแล้วไอ้เฮีย
ไอ้ดับ นานนานนาน มึงพูดคำนี้เหรอรับหลังมึงพูดกับเมียคำนี้เหรอ
ช่างหยีมันแล้วกูใครกลัวไหนมองเมียเออเอามา
อ๋อหวายเป็นอย่างนี้นี่เองนะตั้มแสนดีของเราเออพอรับหลังไง
ตามแต่ดีไม่เคยกลัวเมีย
พอเมียเยอะจ้าจ๋าเขาขอโทษตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเขาแป๊บเดียว พี่ตายแล้วพี่ตายแล้วโอ้ช่วยหน่อย เรียบร้อยโดนกิน ทำไมไม่มาช่วยวะโหอะไรวะทิว
ขอโทษ ไปเร็วๆ
ทิว
ฆ่าไททันอยู่ครับ
ทำไมทิวไม่เชื่อพี่ทิว
เล่นด่านอื่นไหมครับ
ทิวทิวโอ้ยทิว ไม่อะ
ไปเอาเว็บมาเล่นมั่งไอ้ที่แม็ก
ไม่ไม่ไม่ bye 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 ตึกตึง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 
แหวอะไรวะ
ด่านอื่นไหมครับ
เฮ้ย เหลือ 14ตัวเฮ้ยทิวเราต้องถึงด่าน20ให้ได้ wave 20แล้วเราจะเลิกเล่นทิว
เดี๋ยวตายให้ครับ
เอาทิวโอ้
ไอ้ได้ลิงก์แล้วได้ลิงก์แล้ว
โห โอ
ไอ้แม็ก้ แม็กได้ลิงก์แล้ว
ได้ลิงก์อะไรของมึงฮะ
กูได้ลิงก์แล้ว
ได้ลิงก์อะไร
เนี่ยลิงก์เนี่ย มึงทิ้งไว้ในเว็บเกมอ่ะกูเลยได้มาเลย
อ๋อ เขามาเล่นมา
เล่นไงวะ
โอ้โหตดตดตดโอ้โห ตดสีชมโอ้โหทำได้ไงฮะ
โดนปุ๊บฮานะครับ
เมื่อกี้มันตดอะไรฮะ
อยากให้ผมเป็นไททันไหมครับ
อุ้ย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 โอ้โห ไหนเหลือกี่ตัวเหลือ3ตัวเหรอ เหลือตัวเดียว
นี่ข้างหลังข้างหลัง
ไหนไหนเดี๋ยวพี่จัดการเองมา
ข้างหลัง วิ่งตดเตะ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  ก้นอ่ะก้นตดพูด
มันทำอะไร โอ้ยมันทำอะไรโอ้ตดใส่มันดิ <laughs> โอ้ยโดนไปไหนโอ้โหอย่างกระจัมเปอร์
อะไรวะ
อย่างเดอะฮอก เดี๋ยวพี่จะดวล1-1กับมัน ขอดวล1-1กับมันได้ไหม
ได้
มันมีหนังไททันเฮียมาเพื่อ
เออมีไม่เคยดูหรอทำไมมึงซอกกราวอย่างเงี้ยวะ
นานยังเลย
เดี๋ยวเอ้ยโอ้โห จะโดดออกไปทางขวาข้ามแทนพี่ดิ
มันของไทยเหรอวะไอ้แม็ก
เออดีมาก
ไอ้แม็ก
อะไรนะอะไรนะ
เซิร์ฟไทยเหรอ
เซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทย
โหไทยชิบหายไทยพ่องไอ้เหี้ยภาษาเหี้ยเต็มหมดเลยเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่น อ๋อหัวแตก สปินไล่ลาว
อ้าวแล้วไปเล่นบน Google Chrome เหรอหรือไง
เออกูนี่เป็นตีใหญ่นะเว้ยตอนเนี้ยกูเล่นเป็นตีใหญ่อยู่ อย่าจ๋องไอ้ตั้ม ไม่รู้ว่าตีใหญ่เป็นยังไง
วันนี้ผมก็จะมาโชว์โดดนะ ตั้งแต่ตรงเนี้ย แป๊บรอเดี๋ยวแปลงร่างใหม่
นี่ไอ้หำเปียก
ทำไมกูเล่นมัน
มึง
Google Chrome ไม่ได้วะ
กล้าดียังไงฮะ
นี่ครับเดี๋ยวจะโชว์โดดที่ไกลที่สุด
ไอ้หัวแดงเมื่อกี้เนี่ยมัน
ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับสุดยอดเลยครับ
ตั้งชื่อให้มันว่า บักปึกมันคือบักปึกพวกเนี้ย
ถ่ายไหมเนี่ย ไม่ใช่โชว์โดดไกล
อะไรคือบักปึกวะ
มึงไม่รู้จักบักปึกเหรอไอ้โง่ไง
อ๋อไอ้เหี้ยเหรอ
เออภาษาใหม่ไป จำไว้ถ้ามีใครพูดกับมึงอย่างนี้มึงต้องตอบโต้โดยเร็ว
มันต่อยเลยนะ
เออ เอ้ยเอ้ยโอ้โห ตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ก็ GTA มัน
โอ้โห โอเค
ให้ชูดู
เราพอแค่นี้ไหมเดี๋ยวเราไปเล่นด่านอื่น
ครับ เล่นด่านเอนนี่ครับ
โอเคงั้นเราก็ต้องจบคลิปนี้ไปนะ นะทิวนะ
ครับ
โอเคยังไงต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าใครอยากเล่นก็ ต้องช่วงดึกๆนะช่วงดึกมากช่วงดึกมากเล่นได้ ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของทางเรานะครับผมไป ต้องลากันไปคลิปนี้ไม่มี intro จบคลิปนะครับก็เลยต้องลากันไปด้วยคำเบาๆว่าบ๊ายบาย